สวัสดีครับ วันนี้จะมาไกด์รูนไนท์สายคีครับ โดยผมจะแนะนำการอัพสกิลอัพ status ให้ดู รวมถึงของสวมใส่และการ์ดในช่วงต้นเกมด้วย แต่พวกของสวมใส่กับการ์ดในช่วง late game เนี่ย ผมอาจจะยังไม่พูดถึงนะครับ เพราะส่วนตัวผมยังเล่นไม่ถึง แล้วก็ผมจะอัพสกิลต่างๆให้ดูในเซิร์ฟเก่า Eternal Love นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟคลาสสิกผมยังไม่คลาส3เลย เดี๋ยวพักสักครู่แล้วไปดูกันครับ เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน UID ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว ใช้แค่ UID บริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop ตอนนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟไทยนะครับ โดยผมจะสอนเล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตั้งแต่แบบยังไม่ได้อัพสกิลเลยสักสกิลเลยนะครับ แล้วก็ stat ยังไม่ได้อัพสัก stat เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวที่เลเวลเยอะแล้วนะครับ stat มันก็จะขี้โกงมานิดนึง แต่ว่าผมก็จะสมมุติว่าเป็น0นะครับ ก็จะอัพให้ดูตั้งแต่แรกเลยนะครับ โดยเริ่มมาเดี๋ยวผมถอดของก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ถอดของแป๊บหนึ่งปึ๊บปึ๊บถอดให้หมดเลยนะครับ เหลือแค่ไว้แค่ดาบแล้วกันครับ จะได้ตีได้ เริ่มมานะครับ มันก็จะตีอย่างเงี้ยครับ ก็จะตีช้าๆ ตีไม่ค่อยแรงใช่ไหมครับ ก็เริ่มมานะครับ ตอนเราเป็น Swordsman ใช่ไหมครับ คลาส1เราก็อัพ AGI นำไปเลยนะครับ อัพไปนำเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็อัพ STR ตามนะครับ Luck เรายังไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ แล้วก็ DEX อะเราอัพก็ได้ครับ ถ้าตีไม่โดน stat มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับSTR ตามไปนิดนึง แล้วก็ AGI ประมาณนี้นะครับ คลาส Swordsman โอเคครับ เรามาต่อกันที่สกิลนะครับ ก็เริ่มมาอัพ Sword Mastery ให้เต็มเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยจะอัพ Magnum Break เอาไว้ 1 ก็ได้ครับ แล้วก็อัพ Endure ให้เต็มก็ได้ครับ แล้วก็ที่เหลือก็เอามาลง Increase นี่นะครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับสำหรับคลาส1นะครับ โอเคครับ พอเราอัพเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมา test กัน นี่นะครับ แทบไม่แตกต่างจากเดิมเลยนะครับ ผมจะบอกว่าไนคีเนี่ย ไนคีดาบดาวตกเนี่ย ช่วงแรกนะครับ เล่นค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันสกิลมันยังไม่เอื้อครับ ช่วงคลาส1คลาส2อะครับ มันก็จะลำบากมาก ต่อมานะครับ พอเราคลาส2นะครับ เริ่มมาเราอัพ one hand quicken ให้ไวที่สุดเลยครับ ปุ๊บ อัพให้เต็มเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย เรามาอัพไอ้นี่ครับ ขี่เปโกะให้เต็มครับ เราก็จะสามารถขี่เปโกะได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาอัพ Aura Blade ให้เต็มครับ อ่ะ คลาส2นะครับ skill หลักๆ มันก็จะมีแค่นี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็นี่อัพอันนี้ไปก็ได้ครับ เวลากดแล้วมันก็จะถึกขึ้นนะครับ อีก5 point เนี่ย ผมไม่รู้จะอัพอะไรนะครับ ก็อัพให้มันเป็นทางผ่านข้ามไปอันต่อไปนะครับ ผมก็จะมาอัพอันนี้นะครับคลาสแรกปุ๊บ อ่ะ หมดแล้วนะครับ skill ของคลาส2ทีนี้พอคลาส2นะครับ เราจะมี skill two hand เข้ามา เอ้ย ไม่ใช่ครับ skill one hand ใช่ไหมครับ มันจะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ เนี่ยปกติเราตีอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอเรากดปุ๊บ มันจะตีไวขึ้นเยอะเลยนะครับ มันก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ มันจะเริ่มเก่งขึ้นหน่อยนึง ส่วน stat นะครับ ช่วงคลาส2เนี่ย เราน่าจะเวล 60 กันแล้วนะครับ มันจะได้ตัวของ 2 ชิ้นนี้มานะครับ เป็นของเซตม่วง เราพยายามหาเซตคีอย่างเงี้ยมาใส่ครับ เป็นโล่ม่วงนะครับ กับชุดม่วง เดี๋ยวผมจะหาให้ดู นี่นะครับ เป็นชุดม่วงคีนะครับ พอเราใส่ปุ๊บเนี่ย ค่าคีของเราเนี่ย จะเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ จะเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่อ่ะ 25มั้งครับ เนี่ย อันนี้ 15 นะครับ เพิ่มขึ้นมา 15 อันนี้เพิ่มขึ้นมา 10 นะครับ ก็เป็น 25 ได้ครับ อันเนี้ยครับ ผมรวมกับนู่นนี่นั่นกับ stat ที่ขี้โกงผมมันก็เยอะขึ้นแล้วครับ พอเรามีทั้งโล่ทั้งชุดปุ๊บเนี่ย ให้เราเริ่มมาอัพ luck ได้แล้วครับ ตอนนี้เราจะตีเริ่มตีคีแล้วนะครับ ส่วน AGI เราก็ยังอัพอยู่นะครับ ส่วน strength ก็อัพมั่งก็ได้ไม่อัพก็ได้นะครับ ให้มันตาม AGI ไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลาส2ซึ่งมันก็ยังไม่ค่อยเก่งนั่นแหละครับ แต่มันก็จะเห็นไหมครับ เริ่มตีคีแรงขึ้นแล้วครับ เริ่มตีคีบ่อยขึ้น พอมาทีนี้นะครับ พอมันเป็น high class เราจะเริ่มตีแรงขึ้นเราจะเก่งขึ้นแล้วนะครับ โดยเริ่มมานะครับ ให้อัพหลอดออร่าให้เต็มกับ Concentration ให้เต็มก่อนเลยนะครับ 2 อย่างนี้สำคัญมากๆเลยครับ อัพให้เต็มเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับ โดยพอเราอัพ 2 อันนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะตีแรงขึ้นเป็นอย่างมากเลยครับ ลองดูครับ นี่นะครับ ตอนแรกตีเท่านี้ใช่ไหมครับ เรากด2 skill นี้ปุ๊บ นี่นะครับ ขึ้นไป130,000นะครับ จาก 90,000 ตะกี้ ตอน high class ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อัพ Haste Cut ต่อให้เต็มนะครับ ส่วน skill นี้ตีแล้วมันจะติดเลือดไหลนะครับ อัพไปแล้วก็ Call of Justice ครับ Sword of Parry ให้เต็มครับ ปุ๊บ คราวนี้ก็จะเป็นช่วง Job Break แล้วนะครับ พอ Job Break เสร็จปุ๊บ เรากลับมาอัพ One Hand Quick ครับ อัพให้เต็มนะครับ พอเราอัพ One Hand Quicken นะครับ ตอน Job Break อ่ะมันจะทำให้เราตีแรงขึ้นอีกนะครับ ลองดูครับ ตอนแรกตี130,000แล้วเดี๋ยวผม buff ก่อนนะครับ ตี130,000เท่านี้ใช่ไหมครับ พอเรากดอันนี้ไปนะครับ skill ใหม่ที่เราอัพมา เป็นไงครับ150,000แรงขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็พอเราอัพอันนี้เสร็จปุ๊บ มาอัพอันนี้ต่อเลยนะครับ ให้เต็มอีก 5 โดย skill เนี่ยพอมัน Job Break ใช่ไหมครับ มันจะทำให้เราตีตัวที่เลือดไหลแรงขึ้นอีก 25%แต่อันเนี้ยผมลองให้ไม่ได้ เพราะว่าเจ้าหุ่นไลกา มันไม่ติดเลือดไหลนะครับ ก็มันแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าผม test ให้ดูไม่ได้นะครับ ทีนี้ที่เหลือมาอัพ Aura Blade ให้เต็มนะครับ ส่วนอีก5 point ที่เหลือเนี่ย จะอัพอะไรก็ได้นะครับ จริงๆแล้วอัพแค่ให้มันกลายเป็นคลาส3ก็พอ ผมอัพอันนี้ให้เต็มเลยละกัน แล้วก็พอมาเป็นคลาส3นะครับ คลาสนี้เราจะเปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะครับ โดย skill ที่ทำให้เราเปลี่ยนไปมีอยู่2 skill นะครับ หลักๆก็คือ Enchant Blade ครับ แล้วก็ Sink or Swim ครับ เดี๋ยวเราอัพก่อนนะครับ อัพให้เต็มเป็น 2 อย่างแรกเลยนะครับ โดยเน้นไปที่ Enchant Blade ให้เต็มก่อนนะครับ เป็นอย่างแรกเลย โดย Enchant Blade นะครับ จะทำให้เราเอาค่า MATK เนี่ยมาคิดเป็น damage ในการโจมตีปกติเราด้วยนะครับ ลองดูครับ แล้วก็ Sink or Swim นะครับ จะทำให้เราอ่ะลด MDEF ตัวเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยน MDEF ตัวเองอ่ะมาเป็น MATK แทนนะครับ2 skill นี้มันจะ combo กันนะครับ พอถึงคลาส3นะครับ ผมแนะนำให้รี stat ทิ้งเลยครับ โดย stat เมื่อเราถึงคลาส3นะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนจากการอัพ SCR AGI Luck นะครับ มาเป็น SCR AGI Int แล้วก็ Luck นะครับ ก็คือเพิ่ม Int เข้ามา โดย Int เนี่ยอัพสูงที่สุดเลยครับ อัพนำ SCR ไปอีกครับ เพราะว่ามันจะตีแรงกว่า SCR ครับ เวลาเราอัพ Int ก็อัพ Int นำไปเลยครับ โอเคครับ อัพไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ปกติแล้วก็จะอัพ AGI ตามนะครับ ให้ Attack Speed นะครับ มัน 480 เวลาเรากด buff นู่นนี่นั่นนะครับ ให้มัน 480 พอดีนะครับ แล้วก็ส่วน Luck เนี่ย ก็อัพให้มัน Critical 100 นะครับ แต่มันก็ต้องใช้ของนะครับ แต่ผมไม่มีของ ก็ตีต่างไปว่ามัน Critical 100 แล้วกันนะครับ ATR ก็อัพตามนะครับ แต่ก็ไม่ต้องอัพให้มันเท่า Int ก็ได้ครับ เพราะว่า Int แรงกว่านะครับปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองมาตีกันครับ ตะกี้ตีประมาณ130,000เอ้ย ตะกี้ตีประมาณ150,000ใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ ดูครับ damage มันพุ่งเป็นเยอะมากเลยนะครับ ราวฟ้ากับเหวเลยนะครับ นี่400,000เลยนะครับ คือสายเนี่ย เวลาคลาส3อ่ะ คือเป็นช่วงเวลาของเราเลยนะครับ มันจะทำให้เราแบบเก่งขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ แล้วก็เรายังมี skill ที่ต้องอัพอีกนะครับ ก็คือ Dragon Training เวลาขี่มังกรเราจะตีไวขึ้นนะครับ แล้วก็ตีทุกขนาด 100% นะครับ แล้วก็อัพไปครับ โอเคครับ แล้วเราก็จะมาอัพอันนี้นะครับ แล้วก็อัพอันนี้ 10 นะครับ ที่เราอัพอันนี้ 10 ก็เพราะว่าเราได้ INT 10 นะครับ ที่จริง skill หลักๆ มันก็หมดแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ว่าจะอัพอะไรก็อัพ ต่อมาเราจะมาดูกันนะครับว่า rune อัพยังไงนะครับ เริ่มมาเราจะอัพ rune นี้ก่อนนะครับ Auto Attack Empower โดยเราจะอัพออกมาทางขวาก่อนนะครับ เป็นจุดที่ใกล้ที่สุด โดย rune นี้จะทำให้การโจมตีปกติของเราแรงขึ้นนะครับ เราก็อัพไปครับ อัพไปให้หมดเลยนะครับ ทุกอันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปอัพจุดข้างบนนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะอัพ skill ที่ชื่อว่า One Hand Quicken Proficiency นะครับ โดย rune นี้จะเพิ่ม 5 AG นะครับ เมื่อเรา buff One Hand นะครับ เราก็อัพไปครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้เรารีบไปอัพ Enchant Blade เลยครับ ซึ่งมันจะอยู่ค่อนข้างไกลนะครับ แต่ว่ามันส่งผลต่อ damage เยอะที่สุดแล้วนะครับ เราก็อัพไปครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ rune หลักๆของสายนี้ โดยมันก็มีอย่างอื่นอีกแหละครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นเพิ่ม damage เล็กๆ น้อยๆ แทนนะครับ เนี่ยครับ อย่าง Sword Mastery Empower อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมลองอัพแล้วนะครับ damage มันแทบไม่เพิ่มเลยนะครับ แต่ก็ถ้าเฟืองเหลือๆ ก็อัพได้นะครับ เนี่ยเพิ่ม MDef อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้เราเพิ่มพลังโจมตีเราไปด้วยจาก skill class 3นะครับ Sink or Swim ต่อมาเป็นของสวมใส่นะครับ โดยของสวมใส่พวกโล่ พวกชุด พวกผ้าคลุมอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นเซตม่วงทั้งหมดเลยนะครับ ตอนช่วงต้นเกม โดยโล่นะครับ เราจะใช้เป็นโล่ที่บวกค่าคีนะครับ ส่วนชุดเกราะนะครับ ผมมีแค่2ตัวเลือกครับ ตัวเลือกแรกคือชุดเกราะที่เป็น ATK แล้วก็ MATK นะครับ บวกทั้ง2ค่าเลย กับอีกชุดเกราะหนึ่งนะครับ มันจะเป็นบวกค่าคีนะครับ โดยต้นเกมนะครับ ผมว่าชุดเกราะที่บวกค่าคีจะดีกว่านะครับ เพราะว่าค่าคีในช่วงต้นเกมเราจะดันยากมากกว่านะครับ แต่พอถึงช่วงท้ายเกมนะครับ พอเราค่าคีเยอะๆแล้ว ชุดเกราะนี้จะแรงกว่านะครับ เป็นชุดเกราะ ATK และ MATK ครับ ผ้าคลุมครับ ใช้เป็นผ้าคลุมคีนะครับ รองเท้านะครับ ใช้เป็นรองเท้า ATK แล้วก็ MATK นะครับ ส่วนประดับนะครับ ใช้เป็น MATK ทั้งสองข้างเลยนะครับ ส่วนดาบนะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ ใช้เป็นดาบดาวตกนะครับ โดยการ์ดที่ผมแนะนำในช่วงต้นเกมนะครับ พยายามหามาให้ได้นะครับ คือการ์ดโคโบครับ มันจะเพิ่ม STR เรา 4 แล้วก็ค่าคีอีก 10 เลยนะครับ ซึ่งถ้าใส่ 2 ข้างค่าคีเราจะบวก 20 เลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ โดยการ์ดใบต่อไปที่แนะนำนะครับ จะเป็นการ์ดโยกเยกนะครับ โดยการ์ดใบนี้เวลาเราโจมตีปกติอะครับ มันจะมีโอกาสเรียกลูกบอลออกมาได้นะครับ มันจะทำให้ Final Damage ของเราบวก 10%เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการ์ด Baphomet Junior ครับ ก็จะบวกคีอีก 5 นะครับ พอเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนของเซตม่วงเนี่ยไปเป็นของอย่างอื่นใช่ไหมล่ะครับ โดยผมแนะนำให้เปลี่ยนจากประดับก่อนนะครับ โดยประดับที่ผมแนะนำนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ชิ้นครับ 1. Olin Glove 2. Fairy นะครับ 3. Eye of Dullahan ครับ โดย Olin Glove นะครับ จะทำให้ MATK เราเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับ ต่อมาเป็น Fairy นะครับ โดย Fairy เวลาเราโจมตีปกตินะครับ จะมีโอกาสทำให้ Crit Damage เราเพิ่มขึ้น 100% นะครับ ส่วน Eye of Dullahan นะครับ ความสามารถที่แท้จริงมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เมื่อบวก 10 ขึ้นไป MATK จะเพิ่ม 10% นะครับ แล้วก็หลังจากทุกการตีบวก หลังจากบวก 10 ขึ้นไปจะบวก MATK 1% ครับ ก็คือมากสุดจะเป็น MATK บวก 15 นะครับ ซึ่งถ้าเรามาใช้ดูลาฮานนะครับ เราต้องมั่นใจนะครับว่าเรามีงบจริงๆ ถ้ายิ่งดีก็คือบวก 15 ได้ก็ดีครับ ถ้าจะใช้ Eye of Dullahan ต่อมาที่ควรเปลี่ยนนะครับ ก็คือรองเท้าครับ จะเปลี่ยนมาใช้เป็น Rune Boot นะครับ โดย Rune Boot จะบวกทั้ง ATK แล้วก็ MATK เลยนะครับ แต่เราควรที่จะมีงบนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็น Rune Boot นะครับ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องตีบวกขึ้นไปสูงๆนะครับ เห็นไหมครับ เวลาตีบวก 8 จะบวก ATK แล้วก็ MATK 2% บวก 12 ATK กับ MATK ก็จะบวกอีก 2% นะครับ แล้วก็พวกโล่ ชุดเกราะ ถุงมือ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าช่วง late game ชิ้นไหนดีที่สุด แต่ทุกคนก็สามารถใช้เซตม่วงไปยาวๆก่อนได้เลยครับ ประหยัดงบดี ไว้มีชิ้นไหนถูกใจจริงๆ ค่อยเปลี่ยนไปใช้ก็ได้นะครับ สำหรับใครชอบกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ